อ๋อผมไม่รู้
ยังไม่ได้พิมพ์ข่าวเลย
ดูมันขึ้นเร็วมากครับขึ้นมาขั้นนี้แล้วเนี่ย ครับ ประชาชนกังวลครับเพราะว่าน้ำตอนบนยังตกอยู่นะครับ ร้านต่างๆก็เริ่มเก็บของขึ้นไปบางคนอาจจะชะล่าใจนะครับแต่ขอเตือน ขอเตือนประชาชนไว้ก่อนนะครับให้ยกของมาที่สูงเลยนะครับเพราะว่าน้ำนวลข้างบนยังมีเยอะอยู่นะครับ